Can you? Can you? Can you remember? Can you? Can you remember? Can, can you? Can you remember?
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำปกเกมบอยโดยใช้กล่องเปล่าของเทปคาสเซ็ตนั่นเอง ก็มาทำเป็น layer อย่างที่เห็นในภาพนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างนี้ก็เมื่อตัดตัดแล้วเรียบร้อยนะ ก็จะได้ลักษณะนี้พอดีกับขนาดของตลับเทปเลยทีเดียวจากนั้นผมก็มาทำตัวแผ่นรองตัวตลับเกมครับ โดยตัดขนาด หนึ่งจุดหก เซน ผมตัดไว้ประมาณ แปด อันนะ เพื่อที่มาวางเป็นหัวท้ายกันตลับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเองฮะ อ่า ประมาณนั้นเอง อันนี้คิดเองนะเนี่ยครับ พอได้แบบนี้แล้วผมก็จะเอากาวทา แล้วก็แปะลงไป นี่ทากาวอย่างนี้ แล้วก็แปะลงไป ทั้งบนและล่างของตัวแผ่นนี้เลยนี่ครับ พอเราแปะกาวเสร็จแล้วทั้งบนทั้งล่างมันก็จะได้ลักษณะนี้ พอเอาตลับวางไปมันก็จะพอดีแบบนี้ พอเราเอาตัวแผ่นรองนี้นะฮะ ไปใส่ไว้ในตัวกล่องของเทปคาสเซ็ตเนี่ย มันก็จะพอดีเลย ตัวตลับมันก็จะไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ประมาณนี้เลย อ่าครับ คราวนี้ก็มาลองเล่นละคราวนี้ ตอนแรกผมทำไว้สองแบบครับ ก่อนที่จะไปเล่นนะ ดูนิดนึง ตอนแรกทำไว้สองแบบ แบบแรกคือเอาฟองน้ำมาวางไว้อย่างนี้ไว้ ทำแบบว่า ง่ายๆเลยอะ แต่คราวนี้พอไปคิดไปคิดมา ผมเลยไป ทำแบบนี้ดีกว่า มันจะได้ดูเป็น แบบว่าดูดีหน่อยอะนะ ดูดีนิดนึง เนี่ย มันก็ ไม่ขยับด้วยนะ แต่จะ มาติดตรงนี้หน่อยก็แก๊กก็แก๊กหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ ทำให้มันดู ตลับ เปล่าที่ไม่มีเคสน่ะ ให้มันมีที่ ให้มันมีที่เก็บสวยๆนั่นเอง นี่คือความมุ่งมุ่งหวังเลยนะฮะ ที่จะทำให้มันเป็นอย่างนั้น เอาละ เทสเลย เทสเลย อันนี้เป็นเกมบอย ตัวอ้วนจอ ไอ พี เอส Screen นะครับ อันนี้มันปรับได้นะ ผมเลือกเป็นสีเหลือง เหลือง เหมือนคล้ายๆเหมือนต้นฉบับ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ นี่ จะเปลี่ยนเป็นเขียวอย่างนี้ก็ได้ ความจริงมันต้องเขียวใช่ไหม จะเป็นขาว ขาวดำแบบพ็อกเก็ตอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ จะแดงก็ได้ แดงนี่เล่นไม่ได้เลยละ อันนี้จะเป็นจำลองสีสี ผมมักจะเล่นอันนี้ประจำนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปที่สี เขียวนี่แล้วกัน เหมือนเลย เหมือนเดิมๆ ลำโพงผมดังมากเลยนะ เพราะว่าติดแอมป์ครับ ขอเป็นสีเหลืองเถอะ สีนี้มองไม่ค่อยเห็นว่ะ เออ แค่นี้ก็สนุกแล้วครับ แป๊ว